สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างบอกว่ามีการพูดถึงเธอนะคะแล้วก็แบบว่าตอนนี้ผลงานของเธอเองก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างแบบว่ารอติดตามต่างมีการแบบพูดถึงกันเนี่ยอยู่ตลอดแล้วก็อยู่เรื่อยๆเลยนะคะเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นกันแฟนๆหลายๆคนก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงนะคะแล้วก็แบบรอชมผลงานของยูกิเนี่ยมาโดยตลอดสำหรับยูกิแล้วเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงเธอแล้วเนี่ยที่ผ่านมาก็ถือได้ว่าเธอเองเนี่ยนะคะก็มีผลงานเนี่ยเยอะจริงๆก็เรียกได้ว่าเดินสายออกงานนะคะทั้งในภาคกลางภาคอีสานนะคะแล้วก็ในหลายๆพื้นที่เนี่ยอยู่โดยตลอดเลยนะคะเธอเองก็ถือได้ว่าเราก็ได้เห็นนะคะเราก็เห็นถึงผลงานของ ยูกินะคะก็จะต้องบอกเลยนะคะว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่แฟนๆก็ต่างคอย support นะคะแล้วก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงเธอนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเราก็ได้เห็นนะคะสำหรับยูกิแล้วก็ที่ผ่านมานะคะเธอเองก็ได้แบบว่ามีการเปิดเผยผลงานออกมา ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเห็นแล้วก็ต่างแบบว่าปลาบปลื้มนะคะแล้วก็ต่างบอกว่ามีการพูดถึงผลงานของยูกิเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันวันนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยก็แน่นอนนะคะว่าไม่อยากจะให้เกิดขึ้นการไปออกงานแต่ละครั้งก็มีอุปสรรคนะคะที่แบบแตกต่างกันหนึ่งในนั้นนะคะก็คือฝนนั่นเองสำหรับฝนก็ถือได้ว่าเป็นอุปสรรคที่แบบหนักมากๆนะคะสำหรับการทำงานนะคะในแบบเป็นวงนะคะวงหมอลำหรือว่างานออกงานนักร้องหมอลำแบบนี้ก็ถือได้ว่าครั้งนี้เราก็ได้เห็นกันหลายๆคนเนี่ยก็ต่างบอกว่ามีการพูดถึงนะคะว่าครั้งนี้ก็เป็นฝนที่แบบหนักมากๆตกลงมานะคะขณะที่ยูกิเนี่ยนะคะเธอก็คือแบบเตรียมที่จะไปออกงานก็คือครั้งนี้เนี่ยเตรียมไว้หมดแล้วทั้ง เครื่องดนตรีนะคะ sound check อะไรต่างๆเนี่ยเตรียมหมดแล้วนะคะก็คือพร้อมที่จะขึ้นเวทีนะคะไปพบกับแฟนๆเนี่ยอย่างแน่นอน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะก็คือเกิดเหตุที่แบบหลายๆคนก็ไม่อยากจะให้เกิดนั่นก็คือฝนนั่นเองครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าทีมอาจารย์นักดนตรีเนี่ยนะคะก็คือเตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยฝนนะคะตกลงมาเนี่ยหนักจริงๆก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยนะคะเห็นแล้วเนี่ยก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงนั่นเองนะคะโดยยูกิเธอก็ได้มีการโพสต์นะคะว่างานนะคะที่วัดเสาธงหินจังหวัดนนทบุรีเนี่ยยกเลิกนะคะแฟนๆฝนตกหนักไม่สามารถทำการแสดงได้ต้องขออภัยต้องขออภัยแฟนๆที่มารอด้วยนะคะทางนี้ก็แต่งตัวเต็มมากมาเจอกันได้ที่ไลฟ์ TikTok นะคะประมาณนี้ก็เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยเธอแต่งตัวเตรียมที่จะขึ้นเวทีเรียบร้อยแล้วแต่ว่าด้วยความที่ฝนเนี่ยตกลงมาหนักมากจริงๆก็เลยทำให้แบบไม่สามารถแสดงได้นั่นเองนะคะครั้งนี้ก็เธอเองน่าเสียดายมากๆที่ไม่ได้เจอกับแฟนๆชาวนนทบุรีแล้วแฟนๆที่แบบว่ามารอชมเนี่ยก็แบบ น่าเสียดายมากๆที่ไม่ได้รอชมนะคะเพราะว่าฝนตกเนี่ยหนักมากจริงๆก็ถือได้ว่าครั้งนี้เราก็ได้เห็นกัน แล้วหลายๆคนเนี่ยก็ต่างแบบว่าส่งกำลังใจให้กับยูกินะคะสำหรับครั้งนี้ ก็คือเป็นเรื่องราวที่แบบไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นเลยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะคะเธอเนี่ยนะคะก็เลยได้เปลี่ยนนะคะไปแบบว่าเป็นการไปอ่าไลฟ์สดที่ TikTok แทนนะคะเพื่อให้แบบว่าได้รับชมนะคะกันอย่างทั่วถึงนั่นเองนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยก็ได้แต่งตัวแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วก็แบบว่าเห็นใจแฟนๆที่มารอชมแต่ว่าติดปัญหาฝนนะคะทำให้ไม่สามารถแสดงได้นั่นเองนะคะครั้งนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่น่าเสียดายมากๆหลายๆคนเห็นแล้วก็ต่างเห็นใจยูกินั่นเองนะคะและนี่แหละค่ะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งที่เราได้มีการมาโพสต์มาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ